สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี Line แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน Line พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน 2564 มาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็วันเกิดของลิโอเนลเมสซี่ครับอายุ 34 ปีนะก็ยังคงเกาะติดอยู่กับเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับก็ใกล้ที่จะได้บทสรุปแล้วนะเชื่อว่าน่าจะทำให้แฟนๆบาร์ซ่าเนี่ยรู้สึกแฮปปี้กับข่าวนี้นะมีเช็คผลงานของนักเตะบาร์ซ่าในเกมทีมชาติครับเมื่อคืนนี้เซคิโอ บุสเกตกลับมาลงสนามในฐานะกัปตันทีมชาติสเปนเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่หายจากโควิด -19 แถมทำผลงานได้ดีด้วยเปรดี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข่าวลือครับบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับมีข่าวถูกจับไปเชื่อมโยงกับเลออนโกเลสกาครับมิดฟิลด์จากบาเยิร์นมิวนิกด้วยโอ้โหจะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงข่าวของจอร์ดี้อัลบากับอินเตอร์มิลานนะครับบอกว่าฝั่งอินเตอร์เนี่ยจะเอานักเตะมาแนบในดีลหรือว่ามาเจรจากับบาร์ซ่าเพื่อดึงตัวอัลบาไปร่วมทีมโอ้โหนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดกันก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ White Maze and White Bright บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจรทั้งรายชั่วโมงและรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการได้แม่บ้านของที่นี่ครับผ่านการคัดสรรมาอย่างดีมีการตรวจประวัติอาชญากรรมครบทุกคนรับประกันความปลอดภัยให้บริการที่กรุงเทพโคราชพัทยาและก็พื้นที่ใกล้เคียงค่าบริการแต่ละโซนไม่เท่ากันนะครับเจ้าของบริษัทเป็นแฟนเพจผมเองบอกว่ามาจากเพจขวัญละมาเซียได้รับส่วนลดพิเศษด้วยใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์บนหน้าจอยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยและยาถ่าย 1 2 3 ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้รวมไปถึง LINE แอดของผมนะช่วงนี้นี่นิ่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าแฟนๆที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันตอนนี้กลุ่มเรามีอยู่3กลุ่มเป็นกลุ่ม Open Chat ให้แฟนๆบาร์ซ่าเข้ามา ปรับสารทุกข์สุขดิบพูดคุยนะเรื่องราวที่น่าสนใจก็แอดไลน์แอดเข้ามาได้อย่างที่ช่วงต้นคลิปเลยนะครับพิมพ์เข้ามาขวัญ FCB นะค้นหาในไลน์ได้นะครับอ่ะเรื่องแรกครับก็วันเกิดลิโอเนลเมสซี่นะอายุ 34 ปีในวันนี้นะครับแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนบอกโอ้โหใจคอไม่ดีเลยนะอายุ 34 แล้วอีกแค่ไม่กี่ปีเนี่ยก็น่าจะเลิกเล่นน่าจะแขวนสตั๊ดแล้วก็เป็นวัฏจักรครับทุกสิ่งทุกอย่างนะมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเวลาแต่พอเห็นอายุเมสซี่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนี่ โตขึ้นเหมือนกันนะเพราะผมเนี่ยดูเมสซี่มาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งอยู่ศูนย์ฝึกลามาเซียเลยอ่ะคือเติบโตมาด้วยกันเพราะฉะนั้นความผูกพันความรู้สึกรักชื่นชอบเนี่ยมันก็ต้องมากอยู่แล้วนะคือคิดไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าถึงวันที่ retire หรือว่าถึงวันที่แขวนสตั๊ดขึ้นมาจริงๆตอนนั้นความรู้สึกจะเป็นยังไง นะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนเรื่องของการต่อสัญญานะข่าวนี้เนี่ยเพิ่งมาเมื่อช่วงเช้านี้เองนะประมาณสักเนี่ยครับ 8:30 ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับโพสต์ใน Twitter ของตัวเองนะเขาบอกว่าลิโอเนลเมสซี่จะต่อสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงปี 2023 นะไม่ต้องมีความกังวลไม่ต้องมีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกันได้แน่นอนแต่ว่าตอนนี้มันยังเหลือแค่ปัญหาเรื่องของ structure นะครับเรื่องของโครงสร้างนะในสัญญารายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆนะถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเรื่องของเงินโบนัสเรื่องของเงินค่าเหนื่อยว่าเมสซี่จะต้องลดลงมาเหลือเท่าไหร่โบนัสถ้าเกิดพาทีมประสบความสำเร็จได้แชมป์ในช่วง2ปีนี้จะได้เท่าไหร่คือมันต้องปรับให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์นะครับกฎควบคุมเพดานค่าเหนื่อยของทางลาลิก้าสเปนซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาสำหรับบาร์ซ่าอยู่นะคือ เพดานค่าเหนื่อยบาร์ซ่าตอนนี้มันทะลุเลยครับมันเกินเกณฑ์ที่กำหนดก็ต้องไปเจรจาพูดคุยกับเมสซี่นะโรมาโน่บอกว่านั่นแหละไอ้เรื่องของ structure เรื่องของโครงสร้างนั่นแหละมันก็เลยทำให้ยังไม่สามารถประกาศ Official หรือประกาศอย่างเป็นทางการได้แต่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น นะครับ but it's just a matter of time เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นครับนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโรมาโน่เชื่อมั่นว่าเมสซี่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าจนถึงปี 2023 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆเป็นอัปเดตจากเมื่อวานคือผมไปเห็นบางที่นะที่เขาบอกว่า ยังตกลงกันไม่ได้ยังเจรจากันไม่ได้ยังไม่บรรลุคือมันมาจากมุนโดแล้วก็ทางสปอร์ต2สื่อจากฝั่งกาตาลันซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคือมันยังไม่ได้บรรลุแบบ 100% น่ะตอนนี้อาจจะประมาณสัก 95% นะ 90-95% แต่ว่าเหลือคุยกันอีกนิดนิดหน่อยก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะสื่อบอกว่ายังไงเนี่ยก็จะต่อก่อนที่สัญญาจะหมดวันที่30มิถุนายนนี้แน่นอนซึ่งมันเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ6วัน นะครับน่าจะได้บทสรุปแล้วแหละนะซึ่งเดี๋ยวหลังจากเมสซี่ต่อสัญญาแล้วนะครับบอกแฟนๆเอาไว้ก่อนแล้วกันว่า ทางผมเนี่ย นะจะมีการทำเสื้อ นะเสื้อออกมาขายนะครับให้กับแฟนๆนะซึ่ง ผมเนี่ยจะพยายามคุมราคาให้ถูกที่สุดนะครับเสื้อตัวเนี้ยนะพยายามทำออกมาให้มีคุณภาพดีแล้วก็ทำออกมาให้ราคาถูกที่สุดเพื่อที่น้องๆในช่องน้องๆในเพจเนี่ยจะได้ซื้อได้โดยที่ไม่แบกภาระหนักจนเกินไปนะครับคิดเอาไว้ในใจเนี่ยประมาณ ไม่เกิน จะพยายามทำให้ไม่เกิน250 บาท นะเอาให้ถูกที่สุดแต่คุณภาพดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้กำลังออกแบบลายซึ่งเป็นลายที่เป็นลายวาดการ์ตูนนะครับไม่ได้แบบเอาลายจากเน็ตมาแล้วแปะลงไปไม่ใช่เราเอามาวาดใหม่เป็นลายการ์ตูนแล้วก็ เขียน detail ใส่ลงไปเล็กๆน้อยๆนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะส่วนเรื่องของลายเนี่ยเดี๋ยวมันเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาออกมาโชว์เอาออกมาให้เห็นก่อนนะครับเผื่อใครสนใจก็จะรับ จองเป็นแบบ pre-order นะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการผลิตสักระยะหนึ่งนะครับก็บอกเอาไว้ล่วงหน้าสำหรับใครที่สนใจก็ลองคอมเมนต์เผื่อมากันได้นะรับประกันว่าลายเสื้อถูกใจแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับอ่ะนี่คือเรื่องแรกเรื่องของเมสซี่จากนั้นครับมาดูทีมชาติเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะก็สเปนครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยฟอร์มเยี่ยมมากนะถล่มสโลวาเกีย5-0นะครับโดยในเกมนี้นะก็มีนักเตะบาร์ซ่าลงสนามเนี่ย4คนด้วยกันมีบุสเกต นะมีเอริกกาเซียมี เปรี่นะครับแล้วก็จอร์ดี้อัลบานะที่ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็หลังจบเกมเนี่ยบุสเกตซึ่งมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากนะมีความสำคัญแล้วก็กลับมาลงเล่นเป็นนัดแรกนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ย หายจากอาการโควิด -19 นะได้รางวัล Man of the Match ไป นะครับก็ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนามนะจากสายตาของฝ่ายจัดการแข่งขันชนะสโลวาเกียขาดลอยเลย 5-0 นะครับก็ เรื่องหนึ่งเนี่ยคือบูสเกตเขาให้สัมภาษณ์ทั้งก่อนและหลังเกมก่อนเกมเนี่ยบูสเกตบอกเอาไว้ว่าเนี่ยจะเป็นยูโรหรือว่าศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งสุดท้ายของตัวเขาแล้วนะครับในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยปี 2023 เขาจะไม่ได้มาลงเตะให้กับสเปนแล้วเพราะว่าด้วยอายุที่เยอะขึ้น นะก็หลังเกมให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งน้ำตาไหลเลยครับคือ ให้สัมภาษณ์ไปแบบร้องไห้ไปผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงแบบน้ำตาไหลบูสเกตบอกว่า ผมเนี่ย อยู่ๆอารมณ์มันก็รู้สึกตื้นตันขึ้นมาเพราะว่าผมเนี่ยเจอกับช่วงเวลาที่เลวร้ายที่ผมได้รับจากการติดโควิด -19 ตลอดเกือบ10วันที่ผ่านมาและพอกลับมาอีกทีเนี่ย ผมได้เห็นทีมที่มีความแข็งแกร่งแล้วผลการแข่งขันในเกมนี้มันทำให้เราเนี่ยโตขึ้น นะเราต้องจัดการกับความคิดนั้นก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้เรายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะเราไม่ได้เล่นในรูปแบบที่เราต้องการแต่วันนี้เราชนะได้แล้วด้วยผลการแข่งขันที่ดีมากๆเลยและผมเชื่อว่าหลังจากนี้ นะในเส้นทางต่อไปเนี่ยเราทุกคนจะยิ่งทำผลงานได้ดีขึ้นมากกว่าเดิม นะครับ ส่วนหลุยส์เอลิเก้เนี่ยก็พูดถึงบูสเกตเช่นเดียวกันนะครับชื่นชมเลยเขาบอกว่า เกมของบูสเกตเมื่อคืนนี้เป็นแนวทางในการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีส่วนร่วมทั้งเกมป้องกันและการโจมตีบูสเกตเป็นผู้เล่นที่หลายคนไม่เข้าใจบทบาทในตัวเขาแม้ว่าจะได้เห็นเขาลงสนามมาหลายปีแล้วก็ตามแต่บูสเกตเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครเหมือน แล้วเป็นผู้เล่นที่ไว้ใจได้เสมอนะครับคือชื่นชมเลยก็คิดดูครับหายไปนานขนาดไหนติดโควิดไปหลายนัดหลายวันเลยนะกลับมายังได้สตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนโรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือเข้าใจเลยว่าเอเนเก้เนี่ยชื่นชมบูสเกตมากขนาดไหนนะ ส่วนอันนี้มาดูนี้กันตลกครับไอเมริกลาป็อกเนี่ยหลังจบเกมเขาโพสต์ใน Twitter นะว่าตัวเองเนี่ยชูถ้วยนี่นะ MOTM ก็คือ Man of the Match นะนี่ชูถ้วยนะครับหลายคนก็เข้าใจผิดว่าเอ้ย ลาป๊อกได้เหรอเพราะว่าเขาเป็นคนหม่งประตูด้วยนะเกมนี้เนี่ยมีทำประตูได้ลูกหนึ่งนะครับปรากฏว่าลาป๊อกก็มาตอบ Twitter ของตัวเองบอกว่า it's not true ไม่จริงนะไม่จริงเพราะว่าคนที่ได้เนี่ยคือบูสเกต <laughs> นะครับก็สนิทกันไว้เยอะๆแล้วก็เป่าหูกันนะให้ย้ายมาอยู่บาร์ซ่าให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับไอเมริกลาป็อกเมื่อวานเนี่ยลงยืนคู่กับเอริกกาเซียเลยนะแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้น่าพอใจทั้งสองคนนะทั้งลาป็อกทั้งกาเซียด้วยนะครับแล้วก็นึกภาพดูถ้าได้มาเล่นร่วมกันที่บาร์ซ่าจริงๆเนี่ยน่าจะ work นะอ่ะโอเคอันนี้คือทีมชาติสเปนนะครับ เจ้าหนูเปรดี้ครับก็ได้รับเสียงชื่นชมนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆแม้ว่าในช่วงประมาณสักต้นเกมนะ10 นาทีแรกเนี่ยยังรู้สึกตื่นๆอยู่แต่หลังจากนั้นพอปรับอารมณ์ปรับจังหวะได้เนี่ยก็ เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับ take on หรือว่า รับบอลสำเร็จเนี่ย 100% นะจ่ายบอลสำเร็จ 100% ครับสัมผัสบอล70 ครั้งนะเอาบอลกลับมาครอง7ครั้งผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย7ครั้งอ่ะ เข้ากรอบเขตโทษ7ครั้งแล้วก็ผ่านบอลเข้า final third หรือว่าพื้นที่สุดท้าย6ครั้งนะครับดวลชนะคู่แข่ง4ครั้งนะเรียกฟาวล์2เข้าประทะ1 interception 1แล้วก็สร้างสรรค์โอกาส1อายุ18ปี นะครับเอริเก้ชอบขนาดไหนอะส่งลงทุกนัดอะเป็นตัวเลือกก่อนเตียโก้อาคันตาล่าโอ้โหคือไม่ชอบจริงนี่ไม่ปั้นขนาดนี้นะก็ต้องขอบคุณเอริเก้ด้วยนะที่เห็นถึงความสามารถของเจ้าหนูเปรดี้นะครับแม้ว่าจะอายุ18ปีก็ตามนะสื่อก็ให้คำชื่นชมเมื่อวาน นะอ่ะส่วนอองตวนกริซมันครับก็พาฝรั่งเศสเสมอกับโปรตุเกสไปแบบสนุกเร้าใจเลยครับ2-2เมื่อวานนี้จุดโทษ3ลูกเลยนะฝั่งโปรตุเกสได้จุดโทษ2ลูกนะครับก็เป็นโรนลโดยิงเข้าไป ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นจุดโทษลูกหนึ่งคาริมเบนเซม่าแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นเบนเซม่านะครับกริซมันเนี่ยลงเล่น87นาทีก่อนจะโดนเปลี่ยนออกในช่วงท้ายเกมก็มีจังหวะดวลกับโรนลโดนะจังหวะดวลกับใครหลายๆคนในทีมโปรตุเกสเมื่อวานก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับส่วนฝั่งฝรั่งเศสคนที่ได้รับเสียงชื่นชมมากสุดเมื่อวานก็น่าจะเป็นเบนเซม่านั่นแหละนะเรียกความมั่นใจแล้วก็กลับมายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งส่วนโรนลโดเขาก็รักษามาตรฐานนะเรื่องของการยิงจุดโทษเนี่ยเขาไว้ใจได้เสมอสังเกตดูอย่างสเปนเมื่อคืนนะครับโมราต้ายิงจุดโทษโอ้โหยิงเบาๆนะแต่พอเป็นโรนลโดยิงเนี่ยโอ้โหมันเชื่อใจได้นะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับเรื่องของสภาพจิตใจนะเขาไม่ไหวหวั่นเลยนี่นะก็ทำสถิติยิงประตูให้กับทีมชาติสูงที่สุดแล้วด้วยนะสำหรับโรนลโดนะครับ ทำลายของสถิติของ ใครนะ ของมาดาอีใช่ไหมถ้าผมจำชื่อเขาไม่ผิดเนี่ย นี่นะครับเมื่อวานบรรยากาศก็ใน Group of Death เนี่ยเข้ารอบทุกทีมเลยนะครับ เยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสนะมีฮังการีทีมเดียวที่ตกรอบในกลุ่มนี้ นี่นะครับกรีซมันก็มีจังหวะโอกาสยิงด้วยเมื่อวานนะแต่ว่าไม่เป็นประตู โดนเปลี่ยนตัวเพราะว่ามีใบเหลืองนะครับ อ่ะอันนี้คือสรุปครับ16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรนะเบลเยียมเจอโปรตุเกสโอ้โหนี่ก็บิ๊กแมตช์เลยอิตาลีเจอออสเตรเลียนะครับฝรั่งเศสเจอสวิตเซอร์แลนด์โครเอเชียพบกับสเปนสวีเดนเจอยูเครนครับอังกฤษเจอกับเยอรมัน คืออังกฤษเนี่ยเขาเป็นแชมป์กลุ่มใช่ไหมเขาก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะเจอใครระหว่างเยอรมันโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยไปเจอเยอรมันนี่ก็เป็นเกมคู่ใหญ่เหมือนกันนะฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ครับเจอกับเช็กแล้วก็เวลส์จะพบกับเดนมาร์ก อ่ะอันนี้คือ16ทีมสุดท้ายของศึกยูโร นะครับจากนั้นครับมาดูข่าวสารเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับโอ้โหเมื่อวานนี้มาแบบ ตกใจนะทั้งบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดเลยเขาบอกว่ามีการติดต่อสอบถามไปยังเลออนโกเลสกาครับมิดฟิลด์จากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งข่าวนี้เนี่ย มีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าเป็นการรายงานจากฟลอเรียนเพรเทนเบิร์กครับผู้สื่อข่าวจากสปอร์ตวันสื่อใหญ่ของเยอรมันนะเขาบอกว่าตอนนี้โกเลสกายังไม่บรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นแล้วก็สัญญาของโกเลสกาเหลืออีกแค่ปีเดียวนะครับเหลือปีสุดท้ายแล้วเขาบอกติดในเรื่องของค่าเหนื่อยนะตัวนักเตะเนี่ยไม่ค่อย happy กับจำนวนตัวเลขค่าเหนื่อยที่บาเยิร์นเสนอให้ในสัญญาฉบับใหม่ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้นะเขาบอกว่าตอนนี้โกเลสกาได้รับการติดต่อสอบถามมาจากทางฝั่งของเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนารวมถึงทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยมีการ confirm ยืนยันข้อมูลว่าถูกต้องแน่นอนนะครับโอ้โห คือ อย่างแรกเลยนะมุมมองจากทางฝั่งของบาร์ซ่าถ้าถามว่าโกเลสกาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหามิดฟิลด์สายพละกำลังสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหโกเลสกานี่คือตอบโจทย์เขาเล่นได้หลากหลายนะครับเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวต่ำเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางนะมิดฟิลด์ซ้ายขวาหรือแม้กระทั่งหน้าต่ำ คือเป็นนักเตะที่ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาในช่วง2ปีที่ผ่านมานะจากเดิมที่แบบตัวผอมแห้งกระหล่องเลยนะตอนที่ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นใหม่ๆแต่หลังจากนั้นคือเหมือนกับ เขาก็พัฒนา แล้วก็ เพิ่มกล้ามเนื้อจนปัจจุบันเนี่ยตัวใหญ่ตัวแน่นปึกเลยนะครับเขาบอกว่า กรณีของ ทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ ตัวเลขค่าเหนื่อยคือนักเตะเขาก็ยัง happy กับการอยู่กับบาเยิร์นต่อไปนะเพราะว่าอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็เป็นตัวจริงได้ลงสนามต่อเนื่องแล้วก็ได้ลุ้นความสำเร็จได้ลุ้นแชมป์ในทุกๆปีอยู่แล้วไม่ได้มีสาเหตุอะไรที่จะต้องย้ายทีมแต่ถ้าเกิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย บาเยิร์นแบบไม่ยอมหา ตัวเลขตรงกลางที่มันตกลงกันได้ทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่แน่เหมือนกันที่โกเลสกาจะพิจารณาย้ายทีมนะครับถ้าเกิดว่ามีทีมอื่นเนี่ยเสนอในสิ่งที่เขาพึงพอใจได้มากกว่านะก็มีข่าวกับฝั่งบาร์ซ่าข่าวกับฝั่งเรอัลมาดริดซึ่งเว็บไซต์ Sportland นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์รวบรวมข่าวสารเขาก็วิเคราะห์เอาไว้เขาบอกว่ามูลค่าของโกเลสกาเนี่ย จะไม่ต่ำกว่า60ล้านปอนด์นะและอาจจะสูงถึง70ล้านปอนด์เพราะว่าสัญญาเขาเหลือปีสุดท้ายถ้าเกิดบาเยิร์นไม่ยอมปล่อยเนี่ยจะมีโอกาสเสียฟรีในปีหน้าซึ่งบาเยิร์นไม่น่าจะยอมนะครับรวมไปถึงปัจจุบันนี้เนี่ยอายุเพิ่ง20กลางๆนะผมไม่แน่ใจว่าโกเลสกา20เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เลออนโกเลสกา นะปัจจุบันนี้โกเลสกาอายุ 26 ปีโอ้โหวัยกำลัง peak เลยค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 ล้านปอนด์นะซึ่ง อย่างแรกเลยอ่ะบาร์ซ่า ไม่น่าจะมีงบประมาณในการไปจ่ายเงินค่าตัวตรงจุดนี้ได้นะครับแฟนๆอาจจะต้องทำใจส่วนฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ย ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ก็ยากหน่อยเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยที่อยากจะได้ในซัมเมอร์นี้คือคีเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยโหค่าตัวเป็นหลักร้อยล้านนะครับดังนั้นเนี่ยการจะไปเอาเอ็มบัปเป้แล้วมาเอาโกเลสกาอีกเนี่ยมันดูจะหนักเกินไปนะสื่อก็วิเคราะห์ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ใส่ชื่อทีมอื่นมาเพื่อ ต่อรองกับทางฝั่งของบาเยิร์นให้เร่งกระบวนการขยายสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่ถามว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหมโอ้โหผมเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะผมโคตรอยากได้เลย มายืนคู่กับเดยองเนี่ยโอ้โหผมว่าแม่งลงล็อกแน่นอน นะครับแต่ก็ อาจจะยังยากเกินไปในสถานภาพทางเศรษฐกิจแบบนี้สำหรับบาร์ซ่าก็อาจจะต้องทำใจด้วยนะแต่ว่าการที่บาร์ซ่าถูกจับไปเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ยังแสดงให้เห็นนะว่าเรายังคงเป็นทีมระดับชั้นนำแนวหน้านะที่เวลานักเตะมีข่าวย้ายทีมเนี่ยก็มักจะเอาเราไปเอี่ยวด้วยเสมอ นะครับ เรื่องต่อมาครับจอร์ดี้อัลบากับอินเตอร์มิลานเมื่อวานนี้ผมโพสต์ลงไปในเพจแล้วนะก็เป็นการปฏิเสธข่าวลือแต่ว่าเดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียดนิดนึงว่าทางมุนโดเดปอร์ติโบซึ่งเป็นสื่อแรกที่รายงานเรื่องนี้เนี่ยเขานำเสนอแบบไหนเขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยอยากจะได้อัลบาไปร่วมทีมมากๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเอานักเตะในทีมของตัวเองเนี่ยใส่เข้ามาในดีลนะมีชื่อของมิลานสคิเนีย มีชื่อของ โบรโซวิชแล้วก็มีชื่อของเลาตาโรมาติเนส3คนให้บาร์ซ่าเลือกไม่ใช่เป็นการ swap deal นะครับเพราะว่า อย่างเลาตาโร แล้วก็มิลานสคิเนียเนี่ย นะค่าตัวน่าจะแพงกว่าอัลบานะครับถ้าให้ประเมินราคาของอัลบาตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 30-40 ล้านยูโร นะ ซึ่งน่าจะพอๆกับโบรโซวิชอันเนี้ยสามารถ swap deal กันได้ทันทีแต่สคีเนีย น่าจะประมาณ60ล้านในขณะที่เลาตาโร่นะครับก็90ล้านยูโรบาร์ซ่าจะต้องบวกเงินเพิ่ม นะถ้าเกิดว่าให้ความสนใจ อยากจะเอาไป swap deal กับทางฝั่งนู้นแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานครับทางจาลูก้าดิมาซิโอสายข่าวชาวอิตาเลียนนะคนนี้ถ้าเป็นสื่อถ้าเป็นรายงานจากฝั่งอิตาลีสโมสรนักเตะจากฝั่งนู้นเนี่ยความน่าเชื่อถืออยู่ใน tier หนึ่งนะครับเขาก็ออกมาปฏิเสธครับเขาบอกว่าอัลบาเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายของอินเตอร์ นะข้อมูลจากฝั่งมุนโดเนี่ยไม่มีอะไรถูกต้อง not true นะครับไม่จริง นะก็กลายเป็นว่าเอ้าแล้วมุนโดเนี่ยขึ้นพาดหัวเลยนะเป็นหน้าหนึ่งบนหน้าหนังสือพิมพ์เลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนอย่างที่บอกบางทีรับฟังข่าวสารเนี่ยเราจะเชื่อสื่อจากฝั่งบาร์ซ่าอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราลองคิดง่ายๆอ่ะบาร์ซ่ายังหาตัวแทนอัลบาไม่ได้เลยครับแล้วจะปล่อยไปจะรอดหรือเปล่า นะอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับจอร์ดี้อัลบาเนี่ยน่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะเผลอๆเนี่ยน่าจะอยู่จนแขวนสตั๊ดเลยก็เป็นไปได้ นะครับอ่ะโอเคนะก็ เรื่องต่อมาครับ เปาลินโญ่โอ้โหนะก็แยกทางกับทางฝั่งของ กวางโจวเอเวอร์แกรนนะสาเหตุเป็นเพราะว่าไม่สามารถเดินทางกลับสู่ประเทศจีนได้นะติดในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 นะครับทำให้คนที่อยู่ในบราซิลเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าจีนได้มันเป็นกฎระเบียบนะ ของเขาที่ออกมาซึ่งก็ทำให้ปอลินโญ่เนี่ยแยกทางกับทางฝั่งกวางโจวนะครับแล้วตอนนี้กลายเป็น free agent หลายคนก็สอบถามว่าเฮ้ยบาร์ซ่าสนใจหรือเปล่า เพราะว่าเคยร่วมงานกันอยู่แล้วนี่ นะครับตอนที่อยู่ฤดูกาลนั้นเนี่ยโอ้โหก็ทำผลงานได้ดีด้วยอยู่กับบาร์ซ่าปีเดียวนะครับแล้วเป็นปีที่ บาร์ซ่าเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะคือในโกปาเดเล นะครับถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นมากๆนะแต่ก็เหมือนกับกระบวนการที่บาโตเมลเอาไปปล่อยให้กับทางฝั่งกวางโจวอ่ะ เหมือนเป็นการฟอกเงิน นะคือซื้อมาราคาเนี้ยแล้วก็ขายไปในราคาเท่าเดิมซื้อจากกวางโจวมา50ล้านแล้วก็ปล่อยกลับไปให้กับกวางโจว50ล้านนะมันไม่มีหรอกครับนักเตะที่ซื้อมาเท่านี้แล้วขายได้ราคาเท่าเดิม ฟอกเงินชัดๆนะคือเขาก็ คาดการณ์กันไว้ว่ามันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะเป็นเรื่องของการตกแต่งบัญชีหรือเปล่าทำให้ปอลินโญ่เนี่ยได้ร่วมงานกับบาร์ซ่าแค่ปีเดียวทั้งที่ก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะซึ่ง หลังจากที่เขาเป็น free agent แล้วเนี่ยข่าวกับบาร์ซ่ายังไม่มีนะครับที่มีความชัดเจนเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าปอลินโญ่เนี่ยไปมีข่าวกับ ตีเกสแล้วก็รายาดอสครับ2ทีมในเม็กซิโก นะที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้พิจารณาตอนนี้อายุ32เองนะคือจริงๆถามว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไหม มันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการเซ็นฟรีด้วยอ่ะนะถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากเนี่ยเราไม่ได้วานาดุมแล้วอ่ะลองเอาเปาลินโญ่ไปไหมนะเพราะว่าเล่นในบทบาทของวานาดุมได้เหมือนกันเป็นมิดฟิลด์ box to box วิ่งขึ้นวิ่งลงได้แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าตอนนี้เขาจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาเหมือนกับสภาพร่างกายเขาเหมือนกับเมื่อ2ปีที่แล้วไหมอันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ นะครับแต่ว่ายังไม่มีข่าวกับบาร์ซ่านะ <laughs> ไม่แน่ครับไม่แน่หลังจากนี้รอดู อาจจะมีมาจริงๆนะอ่ะปิดท้ายครับเรื่องราวของอินากี้เป็นย่าหน่อยละกันนะ ในด่านจากลามาเซียครับก็มีการรายงานจากมุนโดเดปอติโบครับบอกว่าเป็นย่าเนี่ยได้บอกกับบาร์ซ่าไปว่าถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยเขา ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นมือสองเขาขอ ย้ายออกไปในรูปแบบของสัญญายืมตัวได้ไหมเพราะว่าอยากจะได้รับโอกาสในการลงสนามเฝ้าเสามากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับฝั่งของบาร์ซ่าอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์ว่าบาร์ซ่าจะปล่อยเนโต้ออกไปหรือเปล่าคือมันมีโอกาสปล่อยสูงแต่ก็ยังไม่มั่นใจแบบ 100% นะก็ขอให้คุยกันให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเป็นย่าก็ถือว่าเป็น ในด่านที่ฝีมือดีนะโดยเฉพาะเรื่องของปฏิกิริยาเขาเป็นคนที่ มีปฏิกิริยารวดเร็วมากแล้วก็เซฟจุดโทษเก่งอันนี้เป็นจุดเด่นของเป็นย่า นะก็ถ้าปล่อยเนโต้แล้วดันเป็นย่ามาเป็นมือ2ก็ได้ นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารวันนี้ครับยังไงก็ <coughs> ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ของผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ